ทุกคนวันนี้นะผมก็จะมาตอบคำถาม Q&A งั้นก็เดี๋ยวมาที่คำถามแรกกันเลย คำถามแรกนะ มีแฟนยังก็ยังไม่มีครับ ผมโสดอยู่ ผมอายุ 12 ครับ แล้วก็ชอบสีฟ้าดำขาวครับแล้วก็ผมไม่เคยคิดจะมีแฟนเลยนะ ผมไม่บอกส่วนสูงหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวโดนด่าเตี้ยอีก <laughs> ผมชอบแมวครับ คำถามต่อไป ชอบเรือไหนในอนิเมะมากที่สุด ผมมีหลายเรือนะ งั้นถ้าให้เลือกมาที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นโทโดบาคุเดกุฮะ คำถามต่อไป ทำไมถึงอยากทำ YouTube คือผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆช่องนะครับ แล้วก็ผมเล่น Roblox แล้วก็ Gartic Phone ครับ ผมใช้ CapCut แล้วก็ Alight Motion แล้วก็ KineMaster ครับ ผมเรียนอยู่ <laughs> ถ้าผมอยากไป ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ เคยครับ เพราะว่าแบบเหมือนซับลดไม่ก็มีเพื่อนมาเคยด่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเริ่มท้อกับการทำ YouTube ก็เคยเกือบปิดช่องไปแล้ว แต่ก็ได้แรงบันดาลใจมาก็เลยมีกระจิตกระใจทำช่องต่อ คำถามต่อไป ผมชอบกินคะน้าหมูกรอบครับ ผมเกิดวันพฤหัสครับ แล้วก็เกิดวันที่ 22 เดือนตุลาครับ พ.ศ. 2552 ผมเกิดราศีตุลครับ ถ้าในเพื่อนในห้องทั้งหมดก็เป็น ประมาณ 29 คนครับ เพื่อนสนิทมีประมาณ 5-6 คนครับ อันนี้จำไม่ได้ มีน้องแมวกี่ตัว ผมมีประมาณ 10 กว่าตัวครับ ผมเมนได้ ผมก็จะเมนเป็นมุยจิโร่ครับ